อยู่กัน2 ต่อ 2เลยนะครับคุณอา ถ้างั้น
เริ่มอะไรกัน
สปาเกตตี้ไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวบูมตักให้นะครับ
รออยู่ค่ะ
<laughs> คือ
น่ากินน่ากินนะคะ
หมายถึงเส้นสปาเกตตี้ใช่ไหมครับ
หมายถึงทั้งหมดโอ้ยน้องบูมทำอะไรก็น่าโอ้ย
ทานให้อร่อยนะครับบูมทำเอง
จากน้องบูมนี่ หน้าทั้งน่ากินแล้ว อาศัยใหม่ว่ามันต้องอร่อยแน่ล่ะ โอ้ย คือเมนูของน้องบูมเนี่ยน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ <laughs> เอ่อ
โอ้ยมีลูกเล่นด้วยยาวๆนะคะน้องบูมค่ะ
ครับ เอ๊ะทำไมขนลุก
แต่อันนี้สปาเกตตี้นะคะ
ครับ
ทำไมอาดูเหมือนไส้เดือนที่เคยชินไม่รู้
ที่เคยชินด้วยเหรอครับอา
มันเหมือนตัวไส้เดือนที่กินประจำอยู่เนี่ย
อืมผมว่าเติมไวน์ซะหน่อยครับอา
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วมันจะเป็นแอลกอฮอล์ วิ่งในเส้นเลือดหรือเปล่าคะน้องบูมค่ะ
ต้องลองดูเป็นสูตรพิเศษเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวบูมขอชนนะครับ เชียร์ครับ
อะไรมันหอมอะไรขนาดเนี่ยน้องบูมค่ะ
เพื่อคุณอาเป็น
กลิ่นสาบเนื้อหนุ่มจังเลย
อ๋อ ผมว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศมันดูวังเวงอะครับคุณอาเราเปิดเพลงกันสักหน่อยดีไหมครับ
วังเวงเหมือนแบบกลัวเหรอคะ ถ้ากลัวต้องมาซุกแถวนี้ได้นะคะ
วังเวงแบบ
อาจจะให้ความปลอดภัยน้องบูมเอง รับรองไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าอาแล้วค่ะ
ผมว่าเปิดเพลงดีกว่าครับอา มันเงียบๆเหงาๆอะครับ
ก็แล้วแต่
นี่แล้วกัน เพลงเก่าน่าจะไม่มีอารมณ์
ทำอะไรต่อคะ
เพลงดีไหมครับ
ดีหมด When I want you
ร้องได้
hold me tight You all I have to do is dream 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 dream
โอ้โห โอ้มีแอร์ด้วย ขยับขาแล้ว อย่าบอกนะครับว่าเต้นได้ด้วยครับ
อาเหรอ
ครับ
โอ้อาก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์นะคะคือบางเรื่องเนี่ยถึงเกิดก่อนแต่ก็ต้องอาศัยน้องบูมช่วยสอนได้ไหมคะ บางเรื่องอายังไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ
ไม่น่าชงเลย เออ ถ้างั้น
Dream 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 ฟังเพลงนี้เราอยากไปฝัน
ถ้างั้น เราออกไปขยับแข้งขยับขาเต้นกันสักหน่อยไหมครับคุณอา
โอ้โห ยินดีเลยค่ะรอตั้งนานแล้วเนี่ยขยับแต่แข้งขาเหรอคะ
ทั้งตัวเลยก็ได้ครับ
ขยับเอวขยับสะโพกหัวไหล่ รออะไรล่ะ
อ๋อครับครับ เชิญครับ โอ้โห
Dream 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 I can make you mine take your little heart
โอ้โห อื้อหือ
anytime
คุณอาเต้นเก่งจังเลย ครับ
night or day
พริ้วที่สุดเลยครับ
เราจะไม่เปลี่ยนสเต็ปนะ
ครับ
กูจะหงายหลังไหมเนี่ย Yes, yes I dreaming my life
โอ้โห
today I love you so that I could die
ครับ
I love you so Is this
เอ้ย มันต้องเพลงงี้สิ
พี่เท่ง
เก๋าหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาอะไรเนี่ยโอ้ยมาแกล้งบ้า
อ้าว คุณอาสายสยอง
เอ่อ
เอ้ยสายไหม
สายไหมครับ
เอาเหรอ
เออ
ไม่มีอะไรก็เดินผ่านมาเห็นเพลงมันดังก็เลยแวะเข้ามาดู
อ๋อครับ
นี่ บูม
ครับ
มึงชอบอย่างนี้เหรอ
เออ คือว่าแต่พี่เท่งมาทำอะไรครับที่นี่
อ๋อก็ว่าจะช่วยหนุ่มมากินข้าวหน่อยนึง
อ๋อ
โอ้ย ไม่ต้องแล้วโอ้โหสปาเกตตี้โอ้โหไก่เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
ครับ ดูท่าจะหิวครับ พี่เท่งรู้สึกว่าที่พลาซ่าเนี่ยเขาจะมี เหล้าฟรีแล้วก็มีแบบสายเอ็นอยู่นะครับตอนนี้
เฮ้ยเลิกกินเหล้าแล้ว แล้วสายเอ็นสมัครมาเจอไอ้เต้ยอะหมอลม
โอ้เอ๊ะแต่เหมือนได้ยินว่าสายเอ็นวันนี้เป็นคุณแคทแต่งเซ็กซี่นะครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
ครับ
ผมจะรีบไปว่ะ ขอบใจด้วย
ครับ
เดี๋ยวจะเปิดบทสวดไหม
<laughs> เขาน่าจะยังไม่ตายครับ
เหรอ ไอ้บูม ถ้าไฟดับมึงระวังนะ
ครับ
รู้เปล่ากูกลัวกัดคอเหมือนเกินเนี่ย เฮ้ย
พี่เท่งอยู่ด้วยกันอีกแป๊บก็ได้นะครับ
ของปลอมครับของปลอมฮะ เฮ้ยมึงอยู่คนเดียวกูไม่อยู่เลยเฮ้ย
พี่เท่งเดี๋ยวก่อน
ไม่เอาแล้ว
มัน